สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันขึ้นศาลของเราอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือวันศุกร์เนาะก็คือคลิปที่แล้วนะคะ ธิดาบอกว่าเราจะมาเลื่อนก็คือเลื่อนเป็นวันศุกร์นะคะ ก็คือวันนี้เนาะก็ตอนนี้เราก็กำลังนะคะเข้าไปในแพลตฟอร์มของ ZOOM นะคะ ก็เข้ามาฟังนะคะว่าคือทาง judge เขาเนี่ยเขาจะทางศาลเขาจะตัดสินยังไงเนาะก็วันนี้ก็น่าจะมีหลาย ๆ เคสเหมือนเดิมค่ะ เหมือนวันก่อนเนาะก็แต่ตอนนี้ก็กำลังนะคะเขากำลังรอให้คนเข้ามาค่ะ แต่ว่าเราก็เข้ามาก่อนเนาะก็รอคนอื่นรอเคสอื่น ๆ เข้ามาด้วย แต่วันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเคสของเราเนี่ยจะเป็นเคสที่เท่าไหร่นะคะ ก็รอเนาะก็ผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราก็เตรียมใจไว้แล้วเนาะเพราะว่า ดูแล้วก็เหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ เขาจะมีการอ้างในเรื่องของโควิดนะคะ ถ้าเกิดเขาอ้างในเรื่องของโควิด ก็คือเขาอาจจะได้อยู่ต่อประมาณ อันนี้ก็คือแล้วแต่คำพิจารณาของศาลนะคะ ว่าเขาจะให้อยู่ต่อกี่อาทิตย์กี่เดือนเนาะคือเราก็มีการเขาเรียกอะไรมีการประนีประนอมกันนะคะ ก็คือต้องแบบตกลงอะ่ะก็คือทางทนายของเราแล้วก็ทนายของเขาอะ่ะก็คือต้องทำการตกลงว่าคือจะให้สามารถให้อยู่ต่อได้ระยะเวลากี่วันกี่เดือน แต่ว่าเชนอ่ะเขาอะอยากให้ออกภายในสิ้นเดือนนี้ ก็คือให้ได้มากสุดก็คือสิ้นเดือนนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเดือนหน้า 15 สิงหานี่ก็คือมันเยอะไปอะ่ะก็คือมันนานไปแล้วก็เราก็กลัวด้วยค่ะ กลัวความปลอดภัยของเราด้วย แล้วก็เชนเขาต้องไปทำงานนอกเมืองด้วย แล้วทีนี้ธิดาก็ต้องอยู่คนเดียวเนาะเขาก็เลยอยากให้มันเรื่องนี้ให้มันจบเร็วที่สุดเนาะก็คือ เราจะได้แบบ move on นะคะ ก็คือได้ทำอย่างอื่นเนาะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตปกติเนาะแล้วก็คือแบบอยู่ไปทำงานแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็มีชีวิตปกติ แล้วก็หมาเราก็สามารถที่จะแบบวิ่งหรือว่าออกไปเล่นข้างนอกได้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือตั้งแต่เขาส่งข้อความมาขู่เรื่องโจอี้นะคะหมาของธิดานะคะ ก็เราก็ไม่ให้โจอี้ออก ไปข้างนอกแบบลำพังเราต้องใช้โซ่ค่ะ คือล่ามเขาอะออกไปข้างนอกเวลาที่ไปฉี่เนาะไปฉี่ไปขี้อะไรแบบนี้เราคือต้องให้เขาล่ามโซ่เขาอะก็คือไม่ให้เขาวิ่งไป ก็ ค่อนข้างจะลำบากนะคะในการใช้ชีวิตเนาะก็ เราก็เลยอยากให้เรื่องนี้มันจบเร็วๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังว่าศาลเขาจะตัดสินยังไงเนาะก็เดี๋ยว ธิดาก็เดี๋ยวจะทำวิดีโอก็คือเดี๋ยวจะอัดคลิปอะค่ะ อัดคลิปที่เวลาที่ศาลเขาคุยเนาะในเคสของเราอะค่ะว่าเขาจะคุยยังไงนะก็ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะ เป็นยังไงเนาะคือเตรียมตัวเตรียมใจแล้วค่ะ ว่าอะไรมันจะเกิดก็คือแบบ ก็ต้อง รับอะรับแต่คือ เราอะต้องการให้เขาออกค่ะ ออกให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เขาจะอยู่ที่นี่เนาะเพราะว่า คือทุกวันนี้เราก็นอนไม่หลับนะคะ ก็คือนอนไม่หลับเนาะก็คือแบบ เขาขับรถมาช่วงเที่ยงคืนอย่างเงี้ย แล้วก็ เบิ้ลเสียงรถแบบดังอะ่ะ ก็คือจอดแล้วนะ จอดแล้วทำให้เสียงดังแล้วคือให้เราตื่นนะคะ คือเข้าใจไหมว่าคนคือคนมันไม่มีทางเขาเรียกอะไร มันไม่มีทางไปแล้วอะคือคนมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะมันก็คือแบบ มันก็ก่อกวนเนาะก่อกวนเราแล้วก็คือแบบทำให้เรานี่คือใช้ชีวิตลำบาก เนาะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ ธิดาก็ค่อนข้างจะไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่มีปัญหาเราไม่อยากให้ใครมายุ่งอะค่ะ เพราะว่าให้เราเคลียร์ก่อนเนาะ ให้เราเคลียร์ปัญหาของเราก่อน แล้วก็เวลาที่เรามีปัญหากับเราอะเราพยายามแบบไม่ให้ใคร มาเขาเรียกอะไร มาวุ่นวาย เพราะว่าเราไม่อยากให้เขามีปัญหาด้วย อย่างเพื่อนของเชนก็เหมือนกัน เขามาได้แต่ว่าคือเราเวลาที่เขามาแล้วเราก็กลัวค่ะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันเกิดบ้าขึ้นมาแล้วมันเอาปืนมายิงคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรานั่งกันหลาย ๆ คนเนาะคือเราก็ไม่รู้ว่ามันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมก็คือ ก็เลยช่วงนี้ดาก็ไม่ได้ติดต่อเพื่อนฝูงเลยนะคะ ก็ คือเพื่อนๆเขาก็เข้าใจแหละก็คือแบบปัญหาเนี้ยคือเราต้องเคลียร์ให้จบอะเนาะพอเราเคลียร์จบแล้วทุกอย่างมันก็โอเคเราก็ใช้ชีวิตปกติอะค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเนาะพี่ๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้ก็ อะไรเกิดคือเราต้องมีสติอะค่ะมีสติแล้วก็ทำอะไรที่ให้มันแบบถูกต้องที่สุดเนาะแล้วก็พยายามไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือการโต้ตอบอะค่ะก็คือต้องใช้สตินะคะ เวลาที่เรามีปัญหา อะไรก็แล้วแต่คือเราใช้กฎหมายในการที่จะช่วยเราอะค่ะแล้วก็ใช้สติตั้งสติก็คือเพราะว่าคำพูดหรือการกระทำของเราเนี่ย เวลาที่เราทำอะไรออกไปลงไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีผลเอฟเฟกกับเราทุกอย่างในเรื่องของทางด้านกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ ธิดาก็ไม่ได้ตอบไม่ได้โต้ตอบค่ะ เวลาที่เขาส่งข้อความมาขู่มาว่าเนาะเราก็คือเก็บหลักฐานนั้นไว้ เราก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรเลย ก็คือแบบ เราก็พยายามแบบพยายาม ทำดีที่สุดอะไม่ขับรถเสียงดังไม่ได้แบบคือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็คือเราปฏิบัติกับเขาแบบเหมือนตรงข้ามกับเขาปฏิบัติกับเราเราก็คือใช้ชีวิตปกติแล้วก็ ไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปพูดคำหยาบหรืออะไร ให้เขาได้ยินอะไรแบบนี้เราก็คือแบบ ก็ปกติเนาะก็เวลาที่ธิดาไปที่สวนก็นั่งก็คุยปกติเวลาที่ทำคลิปอะไรแบบนี้ ก็พยายามแบบไม่พูดอะไรที่แบบว่าคือแบบ ทำให้อีกฝ่ายมีปัญหาน่ะคือเราไม่อยากจะมีปัญหาเราอยากให้มันจบอะค่ะก็ โอเคนะคะเดี๋ยวธิดาจะอัพคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะ